เมื่อเราเชื่อมโยงกับวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเราการเดินทางสู่การตระหนักรู้จึงเกิดขึ้นเมื่อเราเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราจึงเห็นความจริงของแมทริกซ์มายาและความจริงของแก่นแท้อันนำไปสู่การเยียวยารักษาการตัดขาดและก้าวสู่ความจริงของเราได้การปฏิวัติที่แท้จริงคือการตื่นขึ้นของแก่นแท้เราที่เริ่มจากภายในไม่ใช่การล้มล้างระบบภายนอกโดยไม่ได้เรียกคืนพลังอำนาจภายในการเปลี่ยนแปลงใดๆเริ่มจากการควบคุมความคิดอารมณ์การเลือกของเราเริ่มจากความเข้าใจจึงจะเลือกและควบคุมมันได้เราใช้เครื่องมือของจิตวิญญาณนั่นคือสติและปัญญาซึ่งเราไม่ได้มาเพื่อเป็นเบี้ยล่างที่ไร้อำนาจในเกมของคนอื่นเราเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของเรา ระบบจะชนะเมื่อใดก็ต่อเมื่อเราเล่นตามระบบของมันเมื่อไรที่เราแฮกออกจากระบบเกมเมื่อเราก้าวข้ามข้อจำกัดที่เราถูกจำกัดไว้ได้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปเป็นการตื่นขึ้นสู่พลังอำนาจที่แท้จริงของวิญญาณที่มีพลังอันไม่สิ้นสุด รวมทั้งจิตสำนึกถึงแม้จะลงมาเล่นแต่มันเป็นค่ากลางตอบสนองต่อคลื่นคลื่นใดเมื่อมันก็ตอบสนองตามนั้นถ้าหากเราไม่รู้จักควบคุมมัน โดยใช้สติปัญญาควบคุมคลื่นต่ำของมาทริกซ์จะดึงเราลดทอนพลังอำนาจเราให้ต่ำต้อยด้อยค่าถ้าเราไม่คุมมันด้วยสติสัมปชัญญะเราก็อยู่ในวงจรนี้ตลอดไป เมื่อไรเราหยุดตอบสนองต่อสิ่งรบกวนของระบบยกตัวขึ้นปรับเปลี่ยนมุมมองทัศนคติให้สอดคล้องกับแก่นแท้วิญญาณของเราเราก็จะมีพลังอำนาจเพียงพอที่จะออกจากวงจรเขาวงตัดอันนั้นแล้วเขียนบทใหม่สร้างกฎของเกมขึ้นมาใหม่อันนี้จึงเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนโซ่แพลนที่อยู่ภายนอกกฎเกมมายาไปสู่การเลือกใหม่เลือกเป็นหนึ่งเดียวแทนที่จะแยกจากเมื่อเรายกจิตขึ้นไปให้วิญญาณนำทางประสานตรีเอกานุภาพได้เมื่อไร จะไม่มีระบบใดมาจำกัดเราอีกต่อไปเราจะมองเห็นกันและกันที่ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นพันธมิตรที่เดินไปในระบบที่พังทลายเมื่อไรที่กาย จิตและวิญญาณเรารวมกันระบบก็พัง เรามีพลังอำนาจไม่จำกัดไม่สิ้นสุดเมื่อไรที่เราสอดคล้องกับความจริงภายในเชื่อมโยงกับวิญญาณพระเจ้าภายในเมื่อนั้นเรียกว่าการตื่นขึ้นเป็นการเรียกคืนพลังอำนาจของเราเราก็จะเริ่มกระบวนการแห่งการปลดปล่อยที่แท้จริง มันคือการหลุดพ้นจากวัฏสงสารจากโปรแกรมโฮโลแกรมเดินสู่เส้นทางของการวิวัฒน์เป็นการรื้อถอนระบบซึ่งเริ่มต้นด้วยการปลดปล่อยจิตใจหัวใจของเราก่อน จากนั้นจึงสร้างโลกที่สะท้อนถึงศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัดของตัวตนที่แท้จริงของเราได้